สวัสดีครับสวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเกมในวันนี้นะครับ เริ่มเกมครับแม่โจ้ได้เป็นฝ่ายเคลูลำเล่น บอลที่ทองชัย ทองชัยให้ทัศสึทัศสึเห็นทองชัยไปครับฝั่งซ้าย ทองชัยลูกนี้ ลองหนึ่งทีแล้วก็ยิงโอ้โห
นั่งนี่เหรอนั่งนี่บอ เรายิงเขาได้มานั่ง แตก
สุวิจักรลองยิงลูกนี้โอ้เบาไปครับ ได้พลิกสวยครับโกกิโกกิมองครับเปิดดิโอ้ เรียบร้อยครับแม่โจ้เลยแต่ขึ้นนำ1-0ครับ เป็นการทำเข้าประตูเองของ ผู้เล่นเขลางครับ ตั้ง ภูวพัฒน์ให้สุวิจักร วิ่งไปแล้วลูกนี้ยังไงอ้าวไม่ล้ำโกกิโอ้โห แต่บอลโกกิยิงเลยเรียบร้อย2-0ครับโกกินาริตะ เอาแล้วเอาแล้วไปก็ไปไม่ได้คืนไปที่เกอริส เกอริสจะลองยิงไกลก็ข้ามคานไปครับหวาดเสียวหวาดเสียวโกกิ โกกิคืนสุวิจักร อย่ายิงหรือเปล่าโอ้โห ยิงอีกทีโอ้โห ตรงนี้ยังไงไปโอ้โหลูกเดียวนี่โอ้โห ยิงยิงเรียบโอ้โห ขวาบัดซบจริงๆลูกนี้ โอ้โห ทำไมไม่เต็ม บอลที่เกริส ก็เรียบร้อยครับหมดครึ่งแรก แม่โจ้ยูไนเต็ดนำไป2-0ครับ เริ่มเกมครับครึ่งหลัง มาชมกันต่อดีกว่าอีก45นาที ขอสักลูกดิขอสักลูก ลูกนี้สุวิจักรยิงโอ้โห ยังปัดได้ครับ บอลที่ เกิกฤทธิ์ ให้ทางซ้ายครับ จ่ายจะสั้นไปหรือเปล่าโอ้โหชนตรงนี้ ยังไงครับไหลมาโอ้โหลงเรียบโอ้โห ทองชัยสักทีเรียบร้อย เอา โอ้โหเกือบโดนแหมเข้ากลางมาให้พี่ชัย ทางซ้ายมีครับสุวิจักรโอ้โหโล่งโล่งโลขนาดนี้ก็เรียบ เข้ามือผู้รักษาประตูไปครับ ไปเองลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โห ยังจะมาโดนจุดโทษ ลูกนี้วิ่งเข้ามายิงโอ้โห ชิปเชียงรายเลยครับชิปเหนือ
สโมสรเขลางค์ยูไนเต็ดได้ประตูตีไข่แตกจากผู้เล่นหมายเลข4พานุวัฒน์ศรีเผ่า
เป็นบอลของแมนโจฤทธิเดช ฤทธิเดชให้พิชัยเลยกับฤทธิเดช ฤทธิเดชจังหวะนี้ไหลเรียบเรียบโอ้โห ไปโดนโกกิซะเองครับ ให้ตายเถอะ เกือบสั้นไปเป็นบอลของแม่โจ้ครับ ทีนาราทิพย์ เป็น ฤทธิเดชครับ ฤทธิเดชไปลูกนี้ยิงเรียบร้อย หนึ่ง เลยเวลาไม่มากแล้วเรียบร้อย
สนามนะ เขลางค์ยูไนเต็ด1แม่โจ้ยูไนเต็ด4
ก็จบเกมครับเป็นแม่